สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัดดาอีอิลัลฮักวะอิลาซิรอติมมุสตะกีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ พึงประสบแก่ท่านผู้ฟังรายการของเราทุกท่านนะครับ หลักเตาฮีดครับ หรือหลักศรัทธานะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนี่ผมก็ได้พูดถึงประเภทของอิบาดะห์ เราก็ได้มาหลายข้อ ทั้งหมดเป็นอิบาดะห์หมด แล้วก็ได้พูดถึงว่าการตะวักกุลการมอบหมายต่ออัลลอฮ์เป็นอิบาดะห์นะครับ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้มุสลิม จะปฏิบัติ งานอะไรก็แล้วแต่ นะเขาจำเป็นที่จะต้องตั้งใจให้แน่วแน่ พอตั้งใจแน่วแน่แล้วก็ทำงานนั้น นะพอทำงานนั้นแล้วก็ ตะวักกันตุอะลัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอะไรล่ะครับท่าน ก็เพราะว่า เราน่ะ หน้าที่ของเราน่ะคือทำ ตั้งใจ แล้วก็ทำ แต่ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่เรา ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า พอเราตั้งใจจะทำแล้วเราก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะให้ความสำเร็จเกิดขึ้นมันก็สำเร็จถ้าอัลลอฮ์ไม่ประสงค์จะให้ความสำเร็จมันก็ไม่สำเร็จ นะครับมาชาอัลลอฮุกานะวะมาลัมยะชะลัมยะกุล นะสิ่งใดที่อัลลอฮ์ประสงค์ย่อมเกิดขึ้นสิ่งใดที่อัลลอฮ์ไม่ประสงค์สิ่งนั้นก็ย่อมไม่เกิดขึ้นไม่เป็นขึ้นนะครับ ด้วยเหตุนี้นะ เราจะทำดีนะ ทั้งหมดนี้เราก็หวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ขอความช่วยเหลือต่ออัลลอฮ์แล้วก็ตะวักกันตัวอัลลอฮ์ นะครับมอบหมาย ทำแล้วก็มอบหมายเลย นะครับอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานว่า ฟะอิดาอาซัมตะฟะตะวักกันอะลัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุตะวักกิลีนนะครับ เมื่อ พวกท่านตั้งใจแน่วแน่ เมื่อท่านตั้งใจแน่วแน่ แล้วท่านจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์เถิด นะครับแท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักบรรดาผู้ที่มอบหมาย คนที่ตะวักกุลตะวักกันกับอัลลอฮ์เนี่ยนะ นอกจากจะเป็นอิบาดะห์แล้วเนี่ยอัลลอฮ์ยังรักเขาอีก นะอัลลอฮ์รักคนที่มอบหมาย เพราะอะไรล่ะเพราะว่าเขารู้ดี เขารู้ดีว่างานที่เขาทำเนี่ย สำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ได้อยู่ที่เขาอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์ และอัลลอฮ์ก็จะให้ความสำเร็จต่องานนั้น นั่นเป็นอย่างนั้นและอัลลอฮ์ก็รักคนเหล่านี้ คนที่ ตะวักกุลคนที่มอบหมายต่ออัลลอฮ์นี่ นะ ในเวลาเดียวกันท่านครับ ถ้าไอการมอบหมายการงานของเราเนี่ย นะ ไปพาดพิง นะ ไปมอบหมายกับคนอื่น นะไปพาดพิงกับคนอื่นนอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยคิดว่าเขานี่มีอำนาจ โดยคิดว่าเขาจะอำนวยความสะดวกโดยคิดว่าเขาจะให้ความสำเร็จ ไม่ต้องพึ่งอัลลอฮ์หรอกเพียงแต่เราพึ่งคนคนนี้ ก็โอเคแล้ว อินชาอัลลอฮ์เราได้ความสำเร็จแล้ว นะครับ เนี่ยเหมือนอย่างกันในปัจจุบันเนี่ยเวลาจะทำโน่นทำนี่ก็ไปฝากคนนั้นคนนี้ฝากคนนี้คนนั้นช่วยหน่อยอะไรหน่อยให้งานผ่านอะไรทำนองนี้นะครับ บางทีนี่ ความตั้งใจของเขาเนี่ยมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น ถ้าหากว่าการกระทำนั้นๆเนี่ยมันไปเท่าเทียมกัน นะมันไปเท่าเทียมกันกับการเหมือนกับเขามอบหมายต่ออัลลอฮ์เลย มอบหมายต่ออัลลอฮ์มอบหมายกับคนคนนั้น การมอบหมายเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันเลยอยู่ในฐานะเดียวกันเลย เท่ากับว่าเขาได้เอาคนคนนั้นมาคู่เคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย เอาคนมาคู่เคียงกับอัลลอฮ์เนี่ยในภาษาทั่วไปที่เราพูดถึงนี่นั่นก็คือชีริกต่ออัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จะต้องเป็นหนึ่งเดียว ทุกอย่าง เพราะว่าเรารู้ดีว่าอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จ แน่อัลลอฮ์ให้เป็นอัลลอฮ์ให้ตายอัลลอฮ์ให้สุขอัลลอฮ์ให้ทุกข์ อัลลอฮ์ให้ริสกี นั่นคืออะไรนั่นคือความเชื่อของเรา ทีนี้ถ้าเราไปอิงกับคน ที่มันเกินเลยขอบเขตนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะทำนะก็ทำได้แต่อย่าให้เกินเลยขอบเขตถ้าเกินเลยขอบเขตจนกระทั่งว่าสิ่งนั้นนี่ไปคู่เคียงกับอัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะมีอำนาจเหมือนกับอัลลอฮ์มีอำนาจนี่นะเป็นชีริกแล้ว นี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นก็ต้องระวังด้วยนะเวลาเดียวกัน ท่านครับ คนเรียนเตาฮีดคนเรียนอะกีดะห์จะได้เปรียบในเรื่องพวกนี้ เห็นไหมเพราะว่า หมายความว่าไอ้ความพลาดนี่จะน้อย อาจจะมีพลาดบ้างแต่ก็น้อยแต่ถ้าคนไม่รู้เรื่องในเรื่องอะกีดะห์เลย นะไม่ค่อยได้เรียนนะหรือเรื่องเตาฮีดนี่ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยหลักศรัทธาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง โอกาสที่จะพลาดนี่มันง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเราดำเนินชีวิตเนี่ยนะโอกาสที่จะพลาดเนี่ยเยอะ นะแต่บางทีเราไปคิดว่าเรื่องเล็กน้อยแต่นั้นแหละ ไม่เป็นไรหรอกเรื่องนิดๆหน่อยๆแต่ที่ไหนได้ในแง่ของหลักศรัทธาเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ เพราะหลักศรัทธาเนี่ยต้องอัลลอฮ์องเดียว อัลลอฮ์จะให้สำเร็จนะอยู่ที่อัลลอฮ์นั่นนะความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์หน้าที่อยู่ที่เรา เราทำไปตามหน้าที่แต่ความสำเร็จอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า นั่นโอเค อ้าวตกลงว่าตะวักกันอัลลอฮ์นี่เป็น อิบาดะห์ ทีนี้ต่อไป มีความกลัว แน่ มีความกลัวมีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นอิบาดะห์ไหม เป็นอิบาดะห์อีก เรากลัวอัลลอฮ์กลัวเกรงอัลลอฮ์ นะกลัวเกรงอัลลอฮ์ว่าแหมนี่ถ้าเราทำไม่ดีเดี๋ยวอัลลอฮ์ลงโทษเรานะ เราต้องห่างไกลจากความผิดนะ เราไม่ดื่มเหล้าไม่ไปร่วมกับคนดื่มเหล้าเราไม่ติดยาเสพติดเราไม่ไปร่วมกับคนติดยาเสพติดเราไม่มีส่วนไปพัวพันกับความชั่วความเลวเพราะเรากลัวอัลลอฮ์จะลงโทษนั่นน่ะเป็นอิบาดะห์แล้ว นะเป็นอิบาดะห์แล้วอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์เลยและก็นอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ นะครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอัลกุรอานว่า อินนะฮุมกานูยูซาริอูนะฟินคอยรอต วะยะดะอูนานารอฮะบันวะ รอกอบันวะรอฮะบัน วะกานูละนาคอชีอีนนะครับ ก็แปลว่าพวกเขาได้แข่งขันกัน ในการประกอบความดี หนึ่งแล้วนะ แข่งกันทำความดีนะ และก็พวกเขาวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ สองแล้วนะ เขาวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ โดยมีความปรารถนาจะได้รับการตอบแทนความดี นะสามและเขามีความหวาดกลัว การลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะและก็สี่เขานอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ในโองการนี้ได้มาสี่ข้อหลัก สี่ข้อหลัก นะครับ อ้าวเราไปดูว่าตะกี้นี่อยู่ในซูเราะห์อันอัมบิยาอายะที่90แข่งกันทำความดี นะ บางคนว่าเราแข่งกันทำความดีนี่มันจะดีเลยเดี๋ยวเนียดมันจะเสียนะ เดี๋ยวเนียดเสีย อัลกุรอานอีกอายะหนึ่งใช้สำนวนว่าฟัสตาบิกุลคอยรอดจงแข่งขันกันทำความดี นะ และก็ พอ แข่งกันทำความดีนะหมายความว่า ไอ้ทำเราน่ะ ตั้งใจทำเพื่ออัลลอฮ์แหละแต่ว่าอยากจะให้ความดีของเรานี่ได้เยอะเราก็ทำกัน บอกให้คนนู้นทำบอกให้คนนี้ทำแต่ความตั้งใจน่ะ คอลิซอนลิวัตฮิลลาแหละด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์แหละ นะครับ นี่ เหมือนกับคนทำซอดะกอฮ์ การทำซอดะกอฮ์เป็นความดีไหม คำตอบคือใช่ใช่ไหมเป็นความดีครับ ในอิสลามถือว่าเป็นความดี ทีนี้ ถ้า เราทำซอดะกอฮ์เนี่ยเราตั้งใจด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์แหละ เนี่ย เราก็บอกคนอื่นอ้าวเอาคนนั้นทำซอดะกอฮ์สิคนนี้ทำซอดะกอฮ์สิ นะฉันน่ะทำไปแล้ว ฉันทำแล้ว ชวนคนอื่นให้ทำนี่แหละนี่คือความหมายของคำว่าฟัสตาบิกุลคอยรอดแหละแข่งกันทำความดีแหละ คือเพื่อบอกให้เขาเนี่ยทำความดีด้วยกัน นะ บอกให้เขาได้ทำความดีด้วยกันทุกเรื่องเลย ไม่ว่าเฉพาะแต่เรื่องซอดะกอฮ์อย่างเดียว นะครับ แต่ว่าหะดีษเนี่ยเขาบอกว่าเวลาทำซอดะกอฮ์นะให้ปกปิดคำตอบก็ใช่ แต่ถามว่าบอกได้ไหม เปิดเผยได้ไหมเปิดเผยได้ครับ ได้นี่ได้ตรงไหนครับได้เพื่อเป็นการ เปิดเผยนี่เพื่อให้คนอื่นก็ทำเยี่ยงอย่าง ให้เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างกับคนอื่น คนอื่นเขาเห็นว่า มันทำความดีนี่เราก็ทำเขาก็ทำความดีด้วยอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละ นะ แต่ว่าถ้าการทำความดีที่ว่าเนี่ยตัวอย่างเช่นซอดะกอฮ์เนี่ย จะเป็นการ ทำไปเพื่อจะอวด นะ เพื่อริยะอัริยะภาษาอาหรับเรียกอัริยะเพื่ออวด หรือเพื่ออีกเพื่อหนึ่งเพื่อซุมอะ อยากได้ชื่อเสียง เอาเพื่อที่สามเพื่อตะกับบด <laughs> ทำให้อยากจะใหญ่อยากจะโต สามเพื่อ ทำนี่ทำสามเพื่อด้วยกัน ริยะซุมอะตะกับบดอย่างนี้คำตอบคือไม่ได้ นะ ไม่ได้แข่งกันอย่างนี้ในลักษณะนี้ไม่ได้ นะครับเพราะอิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้นนะอิสลามสอนว่าให้ทำความดีนี่เพื่อเชิญชวนคนอื่นให้ทำความดีร่วมกัน นะก็ได้เป็นความดีร่วมกันนี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นคืออะไรนะแข่งกันทำความดีตามที่อัลลอฮ์ได้บอกไว้ตกลง อัลลอฮ์บอกว่าพวกท่านทั้งหลายจงแข่งขันกันทำความดีแล้วก็พวกท่านจงวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์พวกท่านจงหวาดกลัวการลงโทษของอัลลอฮ์พวกท่านจงนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์นี่สี่เลยสี่ประการในอายะอัลกุรอานอายะเดียว เห็นนะนี่แหละคือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ ทีนี้หน้าที่ของมุสลิมนะ มุสลิมทุกคนแหละครับ จะต้องหันหน้ากลับไป สู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ต้องยอม อยู่ยอม ที่จะกลับไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกเรื่อง นะหันหน้ากลับไปหาอัลลอฮ์ทุกเรื่อง มองโลกดุนยากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ บางคนนี่ มองดุนยามองไม่ออก มองไม่ออก นี่ พอมองดุนยาไม่กลับไปหาอัลลอฮ์แล้ว มันก็ไปตัน มันไปตัน มันไปตันเนี่ยมันได้แค่ตรงนั้นแหละ แต่กลับไปไม่ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า เพราะเรารู้ดีว่าอัลลอฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ทรงสร้าง อัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มีอยู่ที่เราเห็นว่ามีอยู่เนี่ยอัลลอฮ์สร้างทั้งนั้น แน่ ทรัพย์สินเราอัลลอฮ์สร้างไหมอัลลอฮ์ให้มาไหมอัลลอฮ์ให้ ตัวเราแม้แต่ตัวเราอัลลอฮ์ให้ลมหายใจของเราอัลลอฮ์ให้ แน่ ลมหายใจของเราเนี่ยวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราหายใจเข้าออกวันละ10,000 ครั้ง วันกับคืนหนึ่ง10,000 ครั้งนะครับ ถามว่าบางคนเนี่ยหายใจมากี่ปีแล้วครับ <laughs> หายใจมากี่ปีแล้ว บางคนนะหายใจมา50ปีแล้ว บางคนหายใจ60ปี บางคน70ปี80ปี90ปีเนี่ยยังหายใจได้อีก นะ อัลลอฮ์ นั่นคืออัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ให้ชีวิต อัลลอฮ์ให้ลมหายใจ อัลลอฮ์ให้ริสกี นะอัลลอฮ์ให้ทุกอย่างแหละ นะทีนี้เราหันกลับไปสู่อัลลอฮ์ไม่ถึงไง นะเราก็ไม่รู้ว่าอัลลอฮ์ให้ไง บางคนบอกว่าอัลลอฮ์ให้ริสกีก็ ฉันน่ะไปทำมาหาได้ อ้าวนี่ฉันไปทำงาน ถ้าฉันไม่ทำงานนี่เงินเดือนเดือนละ 15,000 นี่จะได้มายังไง ฉันไปทำงานนี่ฉันได้มาเองไหนบอกอัลลอฮ์ให้อ่ะ บอกอัลลอฮ์ให้อ่ะ นี่แสดงว่าเรากลับ ไม่ถึงไงกลับไม่ถึงอัลลอฮ์เราก็ไม่เข้าใจ เพราะงั้นคนที่เรียนอะกีดะห์เรียนเตาฮีดมาเนี่ย จะเข้าใจละเอียดว่าโอ้ริสกีนะอัลลอฮ์ให้ อัลลอฮ์ให้มาทั้งหมดแหละ เนี่ย อ้าว ทำไมล่ะอัลลอฮ์ไม่ให้ก็ทุกอย่างในโลกนี้ที่ท่านมองเห็นน่ะของอัลลอฮ์หรือของท่านล่ะครับ คำตอบคือ ของอัลลอฮ์ แล้วก็ มือท่านมีกำลังไงไหมมือเท้ามีกำลัง กำลังวังชาที่จะไปหยิบสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาแล้วเนี่ยเอามาเนี่ยนะ ถามว่าอัลลอฮ์ให้เปล่ามือท่านแข็งแรงเนี่ยอัลลอฮ์ให้ ถ้าวันใดอัลลอฮ์ให้มือท่านหงิกให้มือง่อยอ่ะท่านก็ไปทำมาหากินไม่ได้ ถูกต้องไหมนี่วันนี้อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ให้ เห็นไหมนั่นต้องคิดอย่างนั้นคนมีเตาฮีดคิดได้อย่างนั้น นั่นแหละครับถึงบอกว่าจะต้องหันกลับสู่อัลลอฮ์ ในฐานะเป็นผู้ที่ยอมสยบต่อพระองค์โดยสิ้นเชิง นี่ นะ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยสิ้นเชิง ไม่มีความหยิ่งพยอง ไม่โอหัง ยอมสำนึกในความกรุณาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง นะนั่น ถ้าเรานึกได้อย่างนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ให้เราทุกอย่างอัลลอฮ์ให้ชีวิตอัลลอฮ์ให้ลมหายใจอัลลอฮ์ให้ริสกี อัลลอฮ์ให้เป็น ให้ตายให้สุขให้ทุกข์ เรามอบหมายต่ออัลลอฮ์ทุกประการถ้าเราเป็นอย่างนี้นะครับ นั่นก็เป็นไปตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน อีกอายะหนึ่งอัลลอฮ์กล่าวว่า วะอานีบูอิลารอบบิกุม วะอัสลิมูละฮูมิงกอบลิอายะตียกุมุนอาซาบซุมมาลาตุนซอรูนนะครับ พวกท่านทั้งหลายจงหันกลับสู่พระเจ้าของเจ้า และจงนอบน้อมถ่อมตนต่อพระองค์ ก่อนที่การลงโทษจะมาถึงพวกเจ้า แน่ แล้วพอการลงโทษจากอัลลอฮ์มาถึงพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าจะไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเพราะอะไรเพราะท่านไม่หันหน้ากลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้เป็นเจ้า ไม่รู้จักอัลลอฮ์ โน่นก็ของฉันนี่ก็ของฉันนั่นก็ของเรานี่ก็ของเรา ไม่รู้จักอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างอัลลอฮ์เป็นผู้ให้อัลลอฮ์เป็นเรานะเป็นผู้ดูแลอย่างเดียว นะ เราดูแลของอัลลอฮ์เป็นอามานะห์ที่เราจะต้องดูแลและก็รักษาให้ดี เราก็ใช้ไปกินไปแล้วก็ดูแลรักษาไปอะไรไปแต่ทั้งหมดนั่นคือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถูกต้องไหมพอวันสุดท้ายถามว่าเป็นไงครับ ถ้าเป็นของเราเนี่ยเราต้องเอาไปได้สิครับ นะเป็นของเราเนี่ยเราต้องเอาไปได้ นี่เป็นของเราได้ยังไงล่ะเราเอาไปอะไรไม่ได้ นะหมอนใบนี้เอาไปไม่ได้เลย นะ บางคนเขาหนุนหัวไปในโลงอะนะ พอจะเอาลงดินจริงๆเอาดินมารองเอาหมอนกลับบ้าน นึกก็เปล่าตรงนั้นนึกไหมลองนึกตั้งแต่วันนี้เห็นไหม หมอนดีๆเนี่ยมันหนุนหัวไปนะมันเอากลับบ้านแต่เอาดินแทน เอาดินหนุนหัวแทน แล้วก็ไหนเราบอกของเรา เพราะฉะนั้นนั่นแหละคือเรากลับคืนหันหน้าไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความนอบน้อมถ่อมตนกลัวการลงโทษของอัลลอฮฺและเราก็จะได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดครับวะบิลลาฮิเตาฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลเลาะห์ มานะ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air